มันแต่สองตัวนะเขาบอก ไปเจอสับเปลือนะพ่อสับเปลือแกว่าสองตัวนะ
ครับ
นับไปถ้วน
อืม
อืม
ถูกจะนับไปถ้วน
อืม
แมนแกบอกนับหลงเนาะ
นับหลง
นับ
ครับ
แล้ว
เฉพาะ
หลงเลย
ก็สอง
สองตัว
สามตัวสองอวดอวดก่อนหกเจ็ดแปดอวดนี้เขาให้สองเจ็ดสอง
อืม
เห็นว่าถูกทั้ง
ถูกโอ้ถูกทั้งอำเภอนะชัยวานนั้นถูกกันทั้งอำเภอสามสี่หมู่บ้านจนได้จ้างรถแห่
ครับ
เลขผีสิง
อืม เห็นว่าเขาประกาศใส่ไมค์ใช่ไหม
อืม
ใช่ก็ประกาศใส่ไมค์เลยเป็น
ว่า
ซื้อก็บอกว่า เขาประกาศว่าตอนแรกเขาประกาศสองสองเจ็ด
โอ้
อ๋อ
ตอนแรกนะ
ครับ
ตอนทีหลังเขาก็เงียบแล้วเขาก็บอกไม่ออกพ่อออก
ครับ
อืม
สองเจ็ดสองเด้อสองเจ็ดสองเด้อเขาประกาศอยู่แบบนั้นเลยนะ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพี่บ่าวครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่บ่าวครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่บ่าวเบื้องใต้คนดังนะครับช่วงนี้
ครับ อืม
อ่ะ
คนดัง
อืม
กล้องเป็นยังไงไม่ค่อยชัด
เขาเรียกว่าอะไรนะเลข
ครับผม
อ่า
อ่าชัด
เลข
อ๋อเลข
เลข
อ่า
เลขผีสิง
ผีบอก
เลขผี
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 สิงเนี่ย
สิงบอก
สิง
ที่ดังๆอยู่เนี่ย
โอ
เลขผีสิงเนาะ
้เป็นจากไหนเนาะเลข
อืมครับ
ไอ้สอง
ผีสิง
สองเจ็ดสองเขาถูกกันทั้งอำเภอเนาะเลขผีสิง
โอ้
ครับ
วันนั้นบ่าวไปตามเลขผีสิงเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เลขพี่บ่าวนะเป็นเลขผีสิงปู่ให้
ครับ
เลข
มา
โอ้
อืม
เลขผีสิงปู่ให้มา
แมนปู่ให้มาเป็นเลขผีสิงได้มาแล้ว
พี่บ่าวได้มาแล้ว
ครับ
ปู่ให้มาวันนั้นไปตามมันไปเจอของแท้เนาะ
อ่า
อืม
กุดผีดุเนาะ
ดูดูจริง
ไปเจอ
ของแท้
ไหมพี่บ่าว
ดุจริงนะพระอยู่ไม่ได้เนาะทั้งทั้งวัดมีพระอยู่องค์เดียวเนาะ
อืม อืม
ครับ
ผีมันดุ
เขาถูกมาแล้วกี่งวดพี่บ่าว
อืม
เขาถูกมา ที่แน่ๆนะสามงวดสองตัวสองงวด
อืม
อืม
มันแต่สองตัวนะเขาบอก ไปเจอสับเปลือนะพ่อสับเปลือแกว่าสองตัวนะ
ครับ
นับไปถ้วน
อืม
อืม
ถูกจะนับไปถ้วน
อืม
แมนแกบอกนับหลงเนาะ
นับหลง
นับ
ครับ
แล้ว
เฉพาะ
หลงเลย
ก็สอง
สองตัว
สามตัวสองงวดงวดก่อนหกเจ็ดแปดงวดนี้เขาให้สองเจ็ดสอง
อืม
เห็นว่าถูกทั้ง
ถูกโอ้ถูกทั้งอำเภอนะชัยวานนั้นถูกกันทั้งอำเภอสามสี่หมู่บ้านจนได้จ้างรถแห่
ครับ
อืม
เลขผีสิง
ถูกถูกหมดจังหวัดเพราะว่า
จังหวัดใช่
เขาประกาศใส่ไมค์ได้ยินกันหมดเห็นได้ยินข่าวว่าแบบนั้น
แมน เป็นฮานใหญ่เนาะเลขผีสิง
อืม เห็นว่าเขาประกาศใส่ไมค์ใช่ไหม
ใช่ก็ประกาศใส่ไมค์เลยเป็น
ว่า
ซื้อก็บอกว่า เขาประกาศว่าตอนแรกเขาประกาศสองสองเจ็ด
โอ้
โอ้
ตอนแรกนะ
ครับ
ตอนทีหลังเขาก็เงียบแล้วเขาก็บอกไม่ออกพ่อออก
ครับ
อืม
สองเจ็ดสองเด้อสองเจ็ดสองเด้อเขาประกาศอยู่แบบนั้นเลยนะ
ครับ
ประกาศใส่
ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับ
ตัวเดียวเลย
หัวกระจายข่าวเลย
ไม่ไม่ ออกไปเยอะ เขาประกาศตัวเดียวเลย
เห็นว่าคนที่ถูกมากที่สุดถูกเท่าไหร่ครับ
ถูกเจ็ดแสน
ถูกเจ็ดแสน
โอ้ถูกเจ็ดแสน
คนที่ถูกเยอะที่สุดเจ็ดแสน
คน ที่ถูกเยอะที่สุด
อืม เจ็ดแสน
เจ็ดแสนแต่ว่าคนละหมื่นสองหมื่นคนละแสนสองแสนอีกเยอะนับไม่ถ้วนเนาะ
ถ้าอยากไม่อยากไม่ถูก ที่
ครับ
อืม
อยากไม่ได้คนละหมื่นสองหมื่น
จำ ใช่
ไม่ถูกแต่คนไม่ซื้อ
ใช่บ่ถูกแต่เสาหัว
อืม
อืม
มาถูกแต่เสาหัว
หืมบ่ถือเศร้าหัว
บ่ถูกแต่เสาหัวเขาบอกนะ
ใช่
อ่า
คนแถวนั้นพูดอยู่นะ
เออ
เสาหัวนี่หมายถึงอะไรครับ
รั้วนั่นนะไม่บ่
เอารั้ว
รู้
ถูกแต่เสารั้วบ่ถูกบ่ถูกแต่เสาไฟฟ้าเนาะ
เสาหัวเออ
เออ
พูดไม่ดีแต่
เออ
เออ
ผมยิงติ้งเลยเนี่ย
ไม่
<laughs>
เอ๊ะ
ถูกแต่เสาไฟฟ้า
พูดลักษณะแบบนี้ไปอยู่แถวบ้านผมไม่ถึงอาทิตย์นี่
แมน
อืมฮะ
เนาะ
ใช่ไหมพี่บ่าว
พูดกวนกวนตู่ยิงติ้งโอ้ยอย่าบอกคำว่ายิงมันสิผิดกฎเพิ่นเอา
แมน บ่ถูก
บอกไปเพราะมวลมวลครับ
บ่ถูกแต่เสาไฟฟ้าเขาบอกเนาะ
งวดงวดนี้เขาบอกแล้วใช่ไหม
เขาบวชนี้เขาให้มาแล้ว
พี่บ่าวไปมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปมาแล้วได้มาแล้ว
ครับ โอ้ได้มาแล้ว
ไปสถานที่จริงใช่ไหม
ปู่ให้มาไปสถานที่จริงไปเจอของจริง
ครับ
ครับ
เจอของแท้เลย
คุณลูกคุณพองเลยไหมครับ
ใช่ เขาให้มาแล้วงวดนี้
ครับ พอรู้ที่ไปที่มาไหมว่า
ได้
เป็นอะไรให้มายังไงแบบไหนครับ
เขาว่าเป็น
เลขผีสิงครับ
เป็นคนเขาแต่เขาบอกมาเป็นเลขผีสิงนะแต่ว่าเป็นภูมิภูมิของวัดนั่นนะนะเขาให้นะนะ
อ่า อ่า
ภูมิของวัด แบบว่า มาสิงคนแล้วก็บอกเป็นตัวเลยนะ
อืม
บอกให้หางเดียวบางทีบอกสองตัวบอกสามตัวแบบนี้ก็ถูกกันนะ
ส่วนสองตัวถูกจนนับไม่ถ้วน
จุนนับไม่ถ้วนในนั้นพ่อสัปเหร่อเป็นคนบอก
ครับ แต่ทีนี้
นะ มันมาบูม
พี่บ่าวไปมาแล้ว
มันมาบูม
หืม
งวดล่าสุดนี่เลยสอง
อืม
ล่าสุดคือคือสองเจ็ดสอง
ไอ้สองเจ็ดสองเนี่ยแหละ
ใช่
คือเข้าสามตัว
ข้าวสามตัว
ก็เลยบูมแต่ไอ้สองตัวนะบ่อยจนแต่
บ่อยคนแถวนั้นเขา
ตัวนี้ใช่ไหม
เขา
แต่ไม่ได้ออกข่าวแบบนี้ไงไม่ได้มี
ใช่มันไม่ได้ออก
อืมไม่
ยูทูบ
ข่าว
ไม่มีใครไปถ่ายทำ
อืม
แมนผมไปก็ผมก็เคยไปเคยไปหาปู่อยู่นะเพราะว่าปู่อยู่ที่นั่นก็พระธุดงค์สายใต้ผมนะเป็นพระ
ออกสื่อ อืมพระธุดงค์สาย
ครับ
อาจารย์
ใต้อยู่ที่วัด
อืม
ใช่
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวปู่ก็ต้องไปธุดงค์ลงใต้อีกวัดก็ไม่มีใครอยู่มีแต่พ่อสัปเหร่อ
อืม มีแต่สัปเหร่อกับพระ
แมน
ครับ
กับพระอยู่องค์เดียวเพราะผีมันดุเนาะวัดนั้น
อยู่ องค์เดียว
แล้วมีกุฏิร้างนี่
ผี
ใช่
จริง
อืม
กุฏิร้างจริงๆเขาเขียนเลยผีดุต้องเขียนยันสะกดไว้นะที่กุฏินะเขาเขียนเป็นยันสะกดไว้เลย
ๆอืม
ครับ
เพราะผีมันดุเขาว่าเนาะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราอาจจะตามไปดูสักวันหนึ่ง
อ่ะ แล้ว
ใช่
กุฏิกุฏิผีดุ
แมน
งวดนี้
ขนาดพระยังอยู่ไม่ได้อะคิดดู
อืม
ใช่
งวดนี้เป็นจังใดพระให้มาแล้ว บอกว่าพระให้มาแล้วอ่ะ
ให้มาแล้ว
เออเนี่ยเราก็เราก็
ให้มาแล้ว
รอรอรอฟังอยู่
ต้องการเหมือนกัน เรารอฟังอยู่
<laughs> เดี๋ยวรอฟังจากปากพี่บ่าวผู้ไปถึงที่เนาะแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้ว
อ่า
ใช่
ครับ
นะครับเป็นตัวไหนครับพี่บ่าว
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
ใช่
เจ็ดหนึ่งแปดให้มาหางเดียวเหรอ
ให้มาหางเดียวเจ็ดหนึ่งแปดก็ตัดหมุนเล่นเอาในนั้นให้หมุนเอา
ตัวเดียวเลย สะ โอ้สามตัวหางเดียว
ก็เหมือนรอบที่แล้วเนาะ
เหมือนรอบที่แล้ว
อ่ะ
รอบที่แล้วก็ให้แค่สอง
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง
ใช่ก็ตัดก็หมุนเอา
อืม
อ่าก็หมุนเอาหมุนหกกลับเอา
ใช่หมุนหกก็
แล้วก็ตัดสองสองตัวก็ตัดเอาแล้วแต่ใจ
ตัดเอาสองสองสองเจ็ดพวกนี้ก็เจ็ดหนึ่งแปดก็ตัดเอาเจ็ดแปด
อืม ครับ ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปด
อืม อ่ะ
ใช่ครับผม
งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ตัวเดียวเจ็ดหนึ่งแปดก็ไปตัดหมุนเอาเนาะ
ครับผม
ครับ
อ่ะพิมพ์เรียบร้อยครับเดี๋ยวให้
พิมพ์แล้วลงพิมพ์พิมพ์แล้ว
ให้พี่บ่าวถือโชว์ให้หน่อยครับให้ เอฟซีดู
ครับผม อันนี้เป็นเลข
ลงพิมพ์เอกสาร
ผีสิงนะพระธุดงค์สายใต้
อ๋อ
โอ
พระธุด้งค์เป็นเลข
พระธุดงค์
นี่นะ
ธูปใช่ไหมคะ
สายใต้
ใช่
ก็อยู่อยู่ที่นี่แหละ วัดเลขผีสิงนี่แหละ
แมน
พระธุดงค์
อ่ะ
วัดเลขผีสิงนี่แหละครับผม
ได้มาแล้วได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้วกับ พี่บ่าวสายใต้นะ ได้จากพระธุดงค์สายใต้นี่นะครับ ก็ถือว่า เลขผีสิงว่าซั่นนะว่าหูสิงจังใดแต่ว่า
ครับ
อ่ะ
ชาวบ้านถูกกันระนาวรวยกันเป็นแถวทั้งอำเภอ
ถูกกัน ทั้งอำเภอถูกกันทั้งจังหวัด
นะครับ รอแต่ว่า อาจจะงวดนี้ทั้งประเทศก็ได้เนาะ
แมน
ครับ
ยันประเทศนอกอีก
ครับผม
อ่ะ
แล้วยังมี
เจ็ด
แคปพี่น้องแคป
วันที่เท่าไหร่อีกวันที่ยี่สิบห้าเหรอว่า
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราปูจะโทรมานัดอีกทีหนึ่ง
เหรอ
อืมจะมีโค้งสุดท้ายด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่จะมีโค้งสุดท้าย
มีโค้งสุดท้ายประมาณวันไหน
ครับวันไหนครับพี่บ่าวจะทำพิธีวันไหนอีกครับ
วันวันไหนครับ
เนาะ
ครับต้องรอให้ปู่โทรมา confirm อีกทีนะ
อ๋อ
ต้องรอปู่
ครับผม
ยังยังไม่มี
confirm
ใช่
กำหนดแน่นอนเนาะ
แมน
เดี๋ยวรอ
อ่ะ
นะ
รอปู่โทรมา
รอไว้นะครับผมพิมพ์รอใ
ครับ
พิมพ์รอ
ครเห็นคลิปนี้แล้วก็พิมพ์รอไว้นะครับผม
พิมพ์รอไว้เลยนะครับ
พิมพ์รอ
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปดได้ไปแล้วเอาไปก่อนเลยครับ
เอา
เอา
ผม
อ่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
แต่อันนี้ไม่ต้องรอเอาไปก่อน
เอา
เอาไปก่อน
เอาไปก่อน
เจ็ดหนึ่งแปดเอาไปก่อนไม่ต้องรอแต่จะรอโค้งสุดท้ายใกล้ๆวันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพระธุดงค์จะโทรกริ้งกรังมาหาเนาะ
ครับผม
ครับอ่ะ
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณ
อ่ะ
ขอบคุณพี่บ่าวนะขอบคุณ
ขอบคุณพี่เบา
ครับผมครับ
พี่บ่าวมากๆเลยนะที่มา
ครับผมครับ
คุณใต้ขอบคุณครับ
แบ่งปันแนวทางนะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับให้กับ
ครับผมขอบคุณคร
ครับ
ทางช่องทุกๆคนนะครับได้ติดตามเนาะนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะครับทุกคนสาธุสาธุครับ
ับ อ๋อยังลืมของพี่บ่าวอีกนะอะไรนะเรียกรับสายใต้อะไรอีกนะ
ฮะ
มีไหมมีเลขลับบ่
อ๋อเลขนั้นมันไม่เข้ามันมันสุยทุกงวดเลย
เอามัน
อะไรนะ
ไม่ออก
สวย
มันสุยสุยอยู่
มันสวย
มันสวยมันไม่เข้า
สวยสวยสวยกี่แต้ม
แต้มเดียวทุก
แต้มเดียว
เต็มเดียวทีละเต็ม
มันสามงวดติดแล้วเนาะ
ฮะ
บอกว่า
เลขล็อก
เรียกล็อกเออเรียกล็อกสาย
เรียกล็อก
ใต้ใช่ไหม
มันไม่มางวดนี้เลยไม่เลยไม่ขอเขา
เอา
มัน
อ๋อ
ก็ถ้ารู้เรารู้แล้วว่ามันสุยเราก็ต้องขึ้น
อืม
ซื้อขึ้นลง
สิงวดงวดนั้น
ขึ้นแต้มลงแต้ม
เลยไม่
เขาให้
เลย
ของวดนี้ไม่ขอ
มา เขาให้สามสามหกมันออกสะเอ้ยเขาให้สามสามห้ามันออกสามหก
อ๋อ เออ
แมน
แล้วก็งวดนั้น
เขาให้สามเจ็ดมันออกสองเจ็ด
นั่นน่ะ
มัน
ลูก
งวดที่แล้วนะ
สวยแต้มแต้ม
ลูกของลูกประกันนะ
งวดที่แล้วก็ให้สามเจ็ดมันออกสองเจ็ดงวดก่อนเขาให้
ลูก
บอกเขาไทยอยู่
สามห้ามันออกสามหก
อืม
มันทีละสุยทีละแต้ม
แต้มเดียวเองนะ
มันสวยทีละแต้ม
ถือว่ามันยังยังมีลุ้นนะพี่เบา
แมน